สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเพื่อนฝูงลูกหลานทุกๆคนนะคะ ครัวมิ่งเปิดอีกแล้วจ้า สาวยายภูมิลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลจ้ะ จ้ามื้อนี้กะบ่มีหยังมากมายแล้วนะคะชิวๆง่ายๆหญิงสิพาไปเฮ็ดหมูส้มค่ะหมูส้มแบบ ง่ายๆชิวๆนะคะบ่มีใบตองห่อนะคะแต่หญิงก็เคยเฮ็ดหลายรอบแล้วนะคะแต่ตอนสมัยบ่ทันได้เฮ็ดคลิปนะคะ แต่ก็ผ่านมันก็โอเคก็ work ได้แหละค่ะบ่มีใบตองโอเคค่ะไปดูกันค่ะ let's go ค่ะ นี่นะคะ pork skin เสร็จแล้วค่ะต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็มาใส่น้ำเย็นล้างนะคะ นี่จ้ะ ล้างด้วยน้ำเย็น ปล่อยให้สะเด็ดนิดนึงนะคะให้น้ำมันสะเด็ดให้มันแห้งเลยแล้วเราค่อยเอามาหั่นนะคะโอเคค่ะ ไปเบิ่ง นี่จ้าหลังจากที่แห้งทุกอย่างแล้วนะจ๊ะเห็นไหมคะ บักหลายเลยแต่หญิงสิบ่เฮ็ดเบิดนะคะแม่หญิงบ่เฮ็ดเบิดนะจ๊ะ สิเฮ็ดครึ่งนึงพอเพราะว่ากินผู้เดียวนะคะ กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวจ้ะ แต่อย่างอื่นที่เหลือนี่หญิงก็สิหั่นทิ้งไว้เวลาเราจักใส่ยามฉุกเฉินนะคะเราก็เอามา อุ่นเลยจ้ะ เอามาอุ่น อุ่นแล้วก็ อยากเฮ็ดลาบหมูเฮ็ดหยังก็ได้นะจ๊ะแต่มื้อนี้หญิงก็สินี่จ้ะเท่านี้พอนี่นะคะเดี๋ยวเราก็มาหั่นกันจ้ะ นี่ค่ะหญิงเฮ็ดเป็นเส้นๆไว้จังซี่นะจ๊ะแล้วเราก็มาหั่นไว้เพื่อความสะดวกในการหั่นนี่จ้ะอย่างมันๆนะคะเราออกเลยค่ะให้มีมันเลยนะคะ มันนี่นะจ๊ะให้เอาออกไว้เบิดเลย โอเคค่ะเราก็หั่นไปจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่อันใหญ่ปานใดเด้อจ้ะเด้อ มันสิบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อเวลาเรา นั่นล่ะจ้ะ เราก็หั่นไปเลยนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะ เยอะมาก เต็มโถเลยนะคะ แต่หญิงก็สิบ่เฮ็ดเบิดนะคะหญิงสิเก็บใส่ซิปล็อกเอาไว้เฮ็ดกินมื้อหน้าอีกหรือว่าเราอยากเฮ็ดหยังเราต้มเทื่อเดียวเลยนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะหญิงก็สิเก็บใส่ซิปล็อกหญิงเฮ็ดเป็นบางส่วนแล้วกันนะมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากินคนเดียวเฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวกินบ่เบิดเดี๋ยวมันสิเปรี้ยวก่อนจ้ะโอเคไปดูขั้นตอนต่อไปจ้ะ นี่ค่ะหมูสับนะคะหญิงก็สิบ่เฮ็ดเบิดนะคะหมูนี่คือซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะคะหมูสับ นี่จ้ะ แพ็คอย่างดีเลยนะคะ นี่จ้า หญิงก็จะทำครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ ประมาณนี้พอ <laughs> เน้นหนัง มักหนังนะคะ หนังหลายๆ นี่ค่ะ นะคะ เน้นหนังเลยนะคะ กับเน้นหนังค่ะ หนังหลายๆนะคะ กินผู้เดียว พอนานๆอย่างเจเตียนนี่กะ sticky rice ข้าวเหนียวนะคะ ที่หญิงแช่น้ำแช่ไว้ละ หญิงสิเป็นคนบ่กะประมาณอิหยังทั้งสิ้นเด้อจ้าเด้อ เป็นคนเฮ็ดตามใจฉัน ตามใจอารมณ์ฉัน เฮาก็กะเบิ่งเอาแล้วกันนะว่า หมูมันเท่าใดจั่งซี้ซะน่ะ หมูเท่าใด หนังเท่าใดจั่งซี้นะจ้าเนาะ เฮากะประมาณเอาเสียจ้ะ นี่ ข้าวเหนียว แต่ใส่ข้าว หญิงก็เป็นคนมักใส่ข้าวนะคะ ใส่หลายๆ มันก็สิได้ส้มเร็วๆนะคะ garlic กระเทียมนะคะ กระเทียมค่ะ กระเทียมเยอะๆนะคะ จะได้ส้ม สิได้แบบ มันสิได้บ่เหม็นคาว บ่หยังทั้ง ให้มันเปรี้ยวเร็วพร้อมนะคะ นี่เกลือนะคะ เฮาก็ใส่นี่นะก่อน ตึ๊บ ปุ๊บ เค็มซะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักเด้อจ้าเด้อ หญิงจะใส่นิดนึง little bit MSG นะคะ little bit little bit นิดนึงพอ แล้วแต่ผู้ใดมักบ่มักเด้อจ้าเด้อ แต่หญิงเขากินเฮ็ดกินผู้เดียวของเขาเนาะ เขาก็ใส่จักหน่อยแล้วจ้าเด้อ ของแซ่บนะจ้า เฮ้ย เห็นมากกระเดย โอเค มา ไปคั่นกันจ้ะ จ้า เดี๋ยวเรามาห่อกันนะจ้าเนาะ นี่ หญิงก็ใส่ถุงแบบนี้นะจ้า นี่ ใส่ถุงสิเด้อจ้า นี่ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วแต่เฮามักอันเนาะ อันนี้นะ เฮากิน เฮาเฮ็ดกินของเฮาเองนะจ๊ะ นี่จ้ะ เฮ็ดมันแน่นๆ มา บ่ให้ลมเข้านะคะ ชีวิตเมืองนอกนะ อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะจ๊ะ นี่เสียจ้ะ บ่แม่นว่าครั้งแรกหญิงเฮ็ดนะคะ หญิงเคยเฮ็ดหลายรอบแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้ใส่ใบตองนะจ๊ะ หญิงบ่เคยใส่ใบตองเทื่อ นี่จ้ะ ต่อมาหญิงก็สิใส่อีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะ อีกชั้นหนึ่งปึ๊บ เสียจ้ะ ชั้นนี้บ่ต้องเน้นสวยนะคะ เน้นอร่อยนะคะ <laughs> บ่ต้องเสียวจั่งซี้ก็ได้นะคะ นี่ก็สิแทงจั่งซี้ค่ะ นี่ บ่มีใบตองนะ เฮาก็เฮ็ด อุ๊บ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ขาดเนาะ เป็นหยัง เพราะว่าข้างในเฮานั่นมัดไว้ละ นี่จ้ะ มัดแน่นๆไปค่ะ ถึงไม่สวยแต่ไม่เป็นไร เฮาบ่มีใบตองนะจ๊ะเนาะ เห็นว่าก็เลยจ้ะ จั่งซี้จ้ะ นะคะ ทุกอย่างแน่นละ อากาศบ่เข้า นี่ใส่จั่งซี้นะจ๊ะ ใส่อีกซ้อนหนึ่ง จั่งซี้จ้ะ นี่จ้ะ ปื๊ดจังซี่นะคะ ตะกร้าไว้ โอเคค่ะ ไปเบิ่ง เสร็จแล้วจ้า <laughs> เบิ่งว่าเขาได้จักอันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อุ้ย เลข 9 สวยงามนี่จ้ะ หญิงเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่หญิงสามถุงนะคะ ในเนี่ยนะคะ ไม่สวยแต่แซ่บ ปริมาณอาหาร ปริมาณของกินของอร่อยอยู่ในนี่แน่นเป๊ะเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ กระเทียมแน่นๆนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ต้องเน้นกระเทียมนี่สำคัญที่สุดเลยนะจ๊ะนี่ บัดนี้ในถุงนี่มีหนึ่ง สอง สาม สามชั้นนะคะ บ่แม่นหญิงเฮ็ดครั้งแรกนะคะ หญิงเฮ็ดบ่อยแล้ว นี่จ้ะ ปกติสิมีถุงอีกแบบนึงเป็นซิปล็อกปิดปากนะคะ แต่อันนี้เขาก็ยังใส่ได้คือเก่าจ้ะ น่ารักไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็มาบรรจุใส่นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่จ้ะ ก็สิเป็นหน้าตานี้นะคะ หญิงใส่หลายถุงเหลือเกินจ้ะ เดี๋ยวถ้าว่าเบิ่งอีก 3 มื้อนะคะ เดี๋ยวหญิงสิไปย่างกิน แซ่บแน่นอนค่ะ หญิงเคยเฮ็ดแล้ว เปรี้ยว รสชาติเพอร์เฟกต์ โอเคค่ะ นะคะ หญิงขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเบิ่งหญิงนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ รักทุกคนค่ะ Love you guys so much บ๊ายบายค่ะ